โอ้วันนี้เดี๋ยวพ่อของใหญ่แล้วครับผม ทีมงานไร่พรเจริญสอง อันนี้คันนี้น้อยสุดนะครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นี่คันข้างหลังผมนี่ ลองลงมาหน่อยครับ คันนี้เป็น ที เอส หนึ่งหนึ่งห้านะครับเทอร์โบ ไปเดี๋ยวพามาชมคันนี้ก่อน เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ไถหางพรวนครับหยอดเข่าหยอดเข่าหยอดเข่าให้ หางแปดโค้งหางหกนะครับ เฮ้ย หางหกโค้งหางแปดโอ้ยเปิดหัวมากครับ ล่ำผิดก่อนแล้วตะกล้องไป อ่ะ ทดสอบโซเฟอร์ไม่กันนะครับทีมงานเพิ่นเป็นได ฝีมือในการบ่ เนี่ยครับไถให้สองนะครับนี่ รอบประมาณพันถึงพันสองนะครับ เพราะว่าทีมงานนี่เพิ่นบ่ค่อยใส่รอบหลาย เน้นไล่เกียร์เอาว่าซั่น ใส่รอบสูงไม่ได้เดี๋ยวมันเปิดน้ำมันเพิ่นว่า อ่ากสิแล้วแล้วครับนี่ ผมมาหอดเพิ่นกสิแล้วพอดีงานนี่ โอ้มึงตอนบืนหม้อกันนะนี่ อันนี้ออกตัวไปก่อนนะครับคนนี้เป็นโซเฟอร์ใหม่ เอามาหัด โอ้มันเป็นที่รูปบ่อด้วยนี่เป็นที่เป็นรูปเป็นบ่อ เอาไว้ทาปลูกอ้อยนะครับ แต่ว่าใส่เข่าซะก่อน โอ้อย่างหลังไม้ตัวนี่ไหมมันเปลี่ยนอย่างไม้ตัวนี่โอ้ ได้เกือบไม้แล้ว อ่าขึ้นมานี่เกียร์หนึ่งนะครับ เสียงนิ่มๆเลย นี่คือเสียงเดิมๆมาเลยนะครับเนี่ย เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส เสียงเดิมๆ พลังร้อยห้าแรงม้านะครับผมเทอร์โบ เกียร์กลาง รุ่นนี้ผลิตอยู่ประเทศเม็กซิโกนะครับ หาซื้อยากแล้วครับบ่มีแล้วอยู่นี่ หมดสต็อกแล้วนะครับ ถ้าได้ก็จะไปได้เป็น เป็นมือสองไปสิเนาะ นี่ครับเกียร์หนึ่งกับบริซ่าเด้อเพราะว่าล้อ ล้อมันขอบสามสิบสี่อู้ฝีมือไหม ไทยตรงดีแท้ ฝีมือไม่ธรรมดา ไถสื่อคิงนิ่งเลย อ่ะเปิดหัวด้วย เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ เดี๋ยวเราจะคอยชมคันใหญ่ๆไปเรื่อยๆ ไป นี่ ขานี่ไปเกียร์สองอยู่นี่ โอ้ฝีมือบ่ธรรมดาเว้ย ขนาดหัดใหม่ด้วยนี่ น่าจะเพิ่งขับ ปีแรกเนาะเปิดฤดูกาล ตะกี้เพิ่นขับรถรถกวาดใบใช่ไหมอันแล่นเร็วๆนะที่ผมถ่ายนะคนนี้แหละครับครับ แล่นกวาดใบเกียร์สามเนาะ ฮะมาทางนี้แล้วครับไปทางไหนต่อ เจ้าโอเจ้าโอ ทีมงานนี่คันนี้ถือว่าน้อยเลยนะครับนี่เจ็ดหกนี่ ใหญ่สุดเป็น ที เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เลี้ยงตามแรงมากอะสี่ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส เจ็ดแปดสี่ศูนย์ แล้วก็ ที เอส หนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็ ที เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ทีมงานนี่นะ เบอร์หนึ่งเอ้ยนี่เบอร์สอง มันมีเบอร์หนึ่งก็เบอร์สองนะครับพรเจริญ อ่ะอันนี้ไถเกียร์สองนะครับ นี่รอบนิ่มๆเลย ไถให้รถพวกง่ายๆนี่ ไม่ค่อยได้ออกแห้งหลายหรอกครับ นอกจากงานดัน งานดันคือหันดันเต็มๆก็ใส่แห้งหลายครับเพราะว่าใบมีดพันใหญ่ โอ้ไถลวงใส่กันเลยบ่นี่ รถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้ดีนะครับใช้ดีแล้วก็ทนมาก นะครับคันนี้เพิ่นซื้อมาแต่โดนๆมาอะไรเห็นยัง ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนแต่อย่างอย่างเดียว โอ้ยมันจะเป๋ลงเด้อ ระวังเด้อ อืม ตรงห้อยกันบ่ล่ะ อันว่าบ่ตรงยังไงพวกข่อยเลี้ยวใส่ว่าซั่นแล้ววะ <laughs> นะครับไปได้ไวนะครับผม หางหกโค้งหางแปด อ่ะเดี๋ยวถ่ายคนกลับมาก่อนครับ กลับมาจากจากตรงนู้น หาจะเข้าเนาะมันไกลแล้ว อ้าวกำลังหันหัวมาครับ รถทีมงานนี่เสียงก็สิบ่ค่อยมีปานใดนะครับผม เพราะว่ารถเดิมๆทั้งนั้นนะครับบ้านนี้ แต่ว่าเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือนี่เพียบนะครับ การทำอ้อยเนี่ยเครื่องมือลูกเล่นเพิ่นหลาย อ่าตู้ แอร์ วี ไอ พี แอร์เย็นฉ่ำ อ๋อ เป็นตะเฝ้าจ้ะเนาะ <laughs> อ่ะอีกน้อยกันนะครับ ไป ฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชม เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ ไถหางพรวนหางหกโค้งหางแปดนะครับ ของค่ายได้บุนี่ครับค่ายสีอยากออกเหลืองๆสุ่มๆนะ แต่ว่าเขาจะชอบผลิตแหละครับค่ายแต่ว่าไถดีครับน้ำหนักมันหลาย หางตัวนี้กดดีครับ แล้วก็ไถนิ่งด้วยนะครับผม แต่ว่าเสียดายครับเขาเลิกผลิตไปแล้วครับหางรุ่นนี้ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ